จริงๆ ถ้าเป็นภาษาไทยมันคือโครงการเรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์
อ๋อ
อ่
เผื่อ
มีกี่ประเทศ
า
สมัครไงเผื่อใคร
บนเรือนั้นนะมี
สิบเอ็ดค่ะ
หุย
เหงาไหมสามเดือนเนี่ย
ไม่มีเหงาพี่โน่เพราะว่าเก้าสิบกว่าวันอ่ะไอ้ไอ้ schedule เขาว่าปึกเท่านี้ ก็คือตื่นตีห้านอนตีหนึ่ง ทุกวันแล้วก็
ทำอะไรกันเยอะแยะ
ใช่มันเออเนี่ยทุกคนถามว่าทำอะไรกันบนเรือกิจกรรมมันเยอะมากด้วยความที่ว่าเขาอ่ะให้เราไปแลกเปลี่ยนคือไปเชื่อมความสัมพันธ์กันมันก็จะแชร์ทั้งเรื่องแบบสาระน่ารู้ความบันเทิงวัฒนธรรมอะไรต่างๆก็จะเอาไปแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
โอ้ เป็นของหยาด
อ๋อเหรอ
มีคนไทยถูกมีคนไทยถูกยังไงครับความลับเรื่องนี้มันเป็นยังไง
ใช่แล้วครับ มันก็ไม่ได้เชิงเป็นความลับยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าตอนนั้นน่ะหยาดอยู่ปีหนึ่ง
อ่า
แล้วก็มีโอกาสได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะไปเข้าร่วมโครงการ Ship for Southeast Asian Youth Program
ของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นกับเรืออาเซียนใช่คือเขาเขาจับมือ
อ่าอ่า
อ๋อเลย
กันเขาร่วมมือกันก็คือว่าเป็นตัวแทนของประเทศเขาจะคัดเลือกเยาวชนประเทศละยี่สิบแปดคนไปล่องเรือสำราญอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตบนนั้นสามเดือนตัดขาดไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้
ครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
โอ้ไปอยู่กัน
แล้วบนเรือมีออนเซ็นมีห้องสมุดมีอุ้ย
มีออนเซ็นใดๆเพราะเป็นเรือญี่ปุ่นแล้วก็จะมีโอกาสได้เห็นไข่เห็นกล้วยญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยแล้วก็อร่อย
ว้าว
เขากิน
อะไร
ก็เข้าใจไข่
ข้าวข้าว
อาหารไงมันอร่อยเชฟเป็นคนญี่ปุ่น
ไข่ญี่ปุ่นอาหาร อ่
เชฟเป็นคนญี่ปุ่
ไงคะ
า
น
อะไรอย่างเงี้ยคือคือมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่แบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นคืออยากอยากเป็นเด็กที่อยากชอบไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศ
ครับ อืม
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่แบบถ้าน้องๆหนูๆคนไหนที่แบบอยากจะไปแลกเปลี่ยนหรือว่าอยากไปใช้ประสบการณ์แบบต่างประเทศอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีมากๆอ่าจริงๆถ้าเป็นภาษาไทยมันคือ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรโครงการอะไรนะ
โครงการเรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์
อ๋อ
อ่
เผื่อ
มีกี่ประเทศ
า
สมัครไงเผื่อใคร
บนเรือนั้นนะมี
สิบเอ็ดค่ะ
หุย
เหงาไหมสามเดือนเนี่ย
ไม่มีเหงาพี่โน่เพราะว่าเก้าสิบกว่าวันอ่ะไอ้ไอ้ schedule เขาว่าปึกเท่านี้ ก็คือตื่นตีห้านอนตีหนึ่ง ทุกวันแล้วก็
ทำอะไรกันเยอะแยะ
ใช่มันเออเนี่ยทุกคนถามว่าทำอะไรกันบนเรือกิจกรรมมันเยอะมากด้วยความที่ว่าเขาอ่ะให้เราไปแลกเปลี่ยนคือไปเชื่อมความสัมพันธ์กันมันก็จะแชร์ทั้งเรื่องแบบสาระน่ารู้ความบันเทิงวัฒนธรรมอะไรต่างๆก็จะเอาไปแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราล่องไปสัก สามสี่ วันเราก็จะจอดประเทศหนึ่ง
หนึ่งก็ได้เที่ยว
สามสี่วันจะได้เที่ยวด้วยแล้วก็จะมี host family ของแต่ละประเทศมาคอยดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากเป็นแบบประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็ คือคือต่างคนแบบว่าเออร้อยพ่อพันแม่อ่ะมันเยอะคือบนเรือนั้นมีคนประมาณห้าร้อยกว่าคนนะคะ
อืม
โอ
อ่าฮะ
้
อืมมันแล้วมันอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงคือหยาดยังสนิทกับเพื่อนเรือจนถึงแบบทุกวันนี้เลยอะไรเงี้ยแบบดี
ว้าว
ยังติดต่อกันอยู่
มาก ยังติดต่อกันอยู่ค่ะดีมากดีมาก
ว้าวกี่ปีมาแล้วคะ
ตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ดตอนนี้ก็น่าจะเท่าไหร่สิบเอ็ด สิบสองปีแล้วค่ะ
อ
แล้วเสียืตังค์ไหมอ่ะโครงการ
ม
อ่าแต่ละกฎเกณฑ์แต่ละประเทศไม่เหมือนกันอย่างของเราอ่ะรัฐบาล
นี้
support ก็คือให้ไปฟรี
ว้าว
แต่บางประเทศอ่ะเขาจ่ายเป็นแสนเลยนะเฮ้ย
โอ
เพื่อให้ได้มาอย่างเงี้
้
ใช่สิงคโปร์ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแบบต้องต้องคือแข่งขันก็ว่ายากแล้วนะไทยก็แข่งยากนะคะมันจะมีบททดสอบแบบทั้งข้อเขียนทั้งสัมภาษณ์ทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ยเหรอ
อืม
เก่งอ่ะ
ยากมากยากมากๆโครงการเนี้ย
เคล็ดลับหนึ่งอย่างที่คิดว่าเราได้ ในการตอบคิดว่าเป็นอะไร
อ่าคือเขาก็จะดูบุคลิกภาพว่าเออเราอ่ะน่าจะไปใช้ใช้ชีวิตแบบนี้ได้อันดับแรกแล้วก็สองอ่ะเราน่าจะไปไปไปสร้างชื่อเสียงเนาะให้กับประเทศแต่พอไปปุ๊บค่อนข้างไปทางชื่อเสีย
แล้วเป็นเป็นอย่างนี้ยังสนุกอย่างนี้ยังตอนนั้น
ก็ สนุกอย่างนี้ค่ะสนุกอย่างนี้คือหนูจะมี
จอยเวอร์
อ่ะ
คู่หูที่ไปด้วยกันคือมัน challenge มากที่ว่าเรามีของบนเรือมันมีไม่กี่อย่างเนาะบอกเออของของที่เราจะมาแต่งตัวได้แล้วความที่อยากอยู่กับเพื่อนที่เป็นกระเทยอะไรเงี้ยมันก็
อ่ะ
อืม
ต้องสรรหาว่าเอาละการแสดงวันนี้เราจะต้องเอา prop มาจากที่ไหนเราก็จะไปเอาผ้าม่วงผ้าม่านเอาผ้าปูโต๊ะเขามาทำเป็นชุดตามสไตล์เราอะไรเงี้ยก็เลยเกิดเป็นแบบเป็นที่รักของเพื่อนๆในเรืออะไรเงี้ย
ครีเอทีฟมาก่ๆคือคือเราอยู่
ใช แล้วก็แบบ
roommate ของเราอีกสองคนเนี่ยเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
แล้วก็แยกไป
แล้วก็แยก
อย่างอย่างสมมตินุ้ยไปอย่างเงี้ยเขาต้องนอนกับผู้ชายอีกสองคนเหรอ
ค่ะ เขา ใช่
อุ้ยตายนุ้ยเป็นยังไงอะนุ้ย
อุ้ย ตายแล้วไม่น่าไปเลยนุ้ยอันตรายอ่ะ
สอบสอบยากไหมสอบยากไหม
จริงๆเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็ได้ข้อมูลมากเอาไว้ให้คิดแล้วเอาไว้ให้วางแผนกั่นนะครับว่า
อืมใช
เอาน้องๆก็ลอง
ทุกคนคิด
search หานะครับโครงการนี้ดีๆยังมีทุนอีกหลายๆอย่างลองลองค่อยๆค้นหาตัวเองดู
ใช่ค่ะใช่
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเราก็ American Field Service ใช่ไหม เอเอ
ใช่
เอส อย่างเงี้ยไป
อันนั้นเนี่ยก็ไปมาเหมือนกัน
ไปด้วยเหรอได้ไปประเทศ
ใช่
ไปประเทศอะไรอ่ะ
อะไรกัน
อ่าเดี๋ยวเทปหน้า
เอ
อัน
อ เทปหน้าเพราะอะไรเพราะเขาจะต้องรีบไปแล้วเขาติดภารกิจต้องขอบคุณคุณหยาดอย่างมากนะครับที่เอาเรื่องราวดีๆมาแชร์ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับคุณหยาดครับ
ไปเอออ่ะ ขอบคุณยาจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบ